ความปังความมาแรงเกินต้านที่ใครๆก็จะต้องตามไปเกาะขอบเวทีแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก้เพื่อที่จะไปดู <laughs> เธอคนนี้
ทำนองเนี้ยคือถ้าพูดแล้วว่ามันต้องใส่ทำนองไงพี่แมว
เออ อ่ะ อ๋อได้ได้ได้จะต้องเต้นไปด้วยตอนพูดแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก้โอเคเพื่อที่จะไปดูคุณแอนอรดีโชว์นั่นเองนะคะ
อา
คือทุกๆครั้งที่แบบว่าแฟนคลับหรือว่าคุณผู้ชมได้ไปติดตามจะเห็นว่าแบบสปิริตในการโชว์ของเธอนั้นจัดเต็มเต็มที่แล้วก็สนุกสนานไปตามๆกันทีนี้เนี่ยความปังของเจ้าตัวเนี่ยนะคะต้องเรียกได้ว่างานแน่นงานชุกงานปังแล้วก็ออร่าความสวยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตลอดตลอดแต่ในโซเชียลก็มีการพูดถึงเรื่องราวของเธอค่ะคุณแอนอรดีขึ้นเวทีร้องเพลงมีการแชร์คลิปตั้งแต่ปัจจุบันหรือว่าคลิปเก่าๆนะคะที่เหมือนว่าเอ๊ะคนนี้ใช่คุณแอนอรดีไหมดูคล้ายๆคลับคล้ายคลับคาแล้วก็ชื่อที่ขึ้นเอ้าเป็นแอนชยาดาไม่ใช่แอนอรดีแต่เหมือนคุณแอนอรดีเลยนะคล้ายกับคุณแอนอรดีมากด้วยตกลงใช่ไม่ใช่ยังไงทีมข่าวเราถามให้แล้วค่ะคุณแอนบอกว่าใช่ค่ะแอนเองค่ะเสียง
อา เออๆ คนเดียวกันเลย
ใช่เสียงใสๆแบบนี้คนเดียวกันเลย
อืม
นะคะส่วนชื่อชยาดานี้เป็นชื่อเก่าของคุณแอนที่เปลี่ยนก็มีสาเหตุเหมือนกันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวนะคะจะเพราะอะไรแล้วก็ที่มาของความปังนี้เกี่ยวกับการที่ว่าเปลี่ยนชื่อด้วยไหมเดี๋ยวฟังจากปากเจ้าตัวเลยค่ะ
คือคือคืออย่างที่บอกว่า ในช่วงนั้นคือแอนก็อยู่สังกัดค่าย Nine Post Entertainment แล้วก็มีเพลงอัลบั้มหนึ่งแล้วก็หลายๆคนก็แบบเหมือนเหมือนไปไปเอาคลิปนั้นมารีอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆนะคะที่ยังคิดถึงแล้วก็ยังจำได้ว่าเป็นเสียงแอนนะแต่จริงๆเป็นคนเดียวกันค่ะแอนจะบอกว่าแอนเปลี่ยนชื่อมาสี่ครั้งอันนี้เป็นชื่อที่สี่ที่แอนใช้เนื่องด้วยความที่ว่าแต่แต่ก่อนอ่ะแอนก็ก็อยากจะเป็นศิลปินอยากเป็นที่รู้จักอะค่ะ แล้วแล้วในความเชื่อของศิลปินแต่ก่อนก็คือแบบว่าเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเออเปลี่ยนชื่ออาจจะดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนไปตามความเชื่อตอนนี้ชื่อจริงก็คือนิชนัน แต่ว่าชื่อแม่ตั้งให้เลยจริงๆคืออรณี แต่ว่าชื่อในวงการ <laughs> วงการนักร้องคือแอนอรดีขอบคุณมากๆขอบคุณที่คอยติดตามกันเหมือนที่แอนพูดไปเลยค่ะขอบคุณทุกอย่างเลยแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่า แอนเองก็จะพยายามทำ ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด